ลอยไหม ห่วงเล็กอะ ฮะ ไม่ขึ้นสูงดิ เอามาวินลอยไหมน่ะไปขึ้นนู่น
ไม่
ฮะ โอ้ มาแล้วตำปลา อันนี้เขาต้องราดเหรอลูกราดเลยลูกราดเลย
ยังไม่หิวอ่ะ
ยัง ยังไม่หิวก็ยังไม่ราด ฮะ อ๋อนี่ครับผมมา อันนี้มันเป็นน้ำจิ้มราดนะครับนี่ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ หาดคำสมบูรณ์นะครับผมที่พายน้อยไป
โอ้
เที่ยวนะครับ
โคตรสวยอ่ะ
อ่าไปกันเลย
ป้ายโคตรสวยอ่ะ
เหรอ
สวยจริง
สวยอ่ะเสียวจริงอ่ะ
อ่ะ อีกสี่กิโล
อ่าสี่กิโล
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
อ่า อ้าวทางนี้ไปน้ำตกเจ็ดสีได้เหรอนี่น้ำตกคำชะแนนน้ำตกเจ็ดสีผมเคยไปจ้าเทือนน้ำตกเจ็ดสี ไปไปเนาะไปกันเลยไกลหรือเปล่าอีกสี่กิโลครับ นี่ครับผมทางไปหาดคำสมบูรณ์นะครับตอนนี้อยู่ที่ อำเภอ เซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ ไหนดูทางเดียว
หยุดโป๊ก
วินวินจะตบลูก
ดีเจ
ไหน
ดีเจ
อีกหนึ่งกิโลสั้น
ดีเจ
พูดมั้ยข้างหน้ามั้ย ครับผมให้ใครให้ใครคุ้นเส้นทางนะครับ ใครคุ้นเส้นทางเนี่ยนะครับเส้นนี้นะครับผมใครเคยมาเที่ยวนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์คลิปนี้ โอ้ห้องพักกันหลายหลายพี่น้องแต่ก่อนมาห้าปีขึ้นหลังหกปีขึ้นหลังบ่ได้หลายแบบนี้ นะครับ แล้วอีกเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรนะครับ นี่ไปเรื่อยๆพี่น้อง คันทางหน้านี่จุดหมายเดียวกันหมดเอานี่ให้เบิ่งเลยพี่น้อง มาวินว่าคันทางหน้านี้จุดไปไปเหมือนเราไหม
ไม่เหมือนเราแน่เลย
ใช่ไหม
น่าจะไป
เออ นี่ไง
ที่จอดรถ
ถึงแล้วไงนี่หาดคำสมบูรณ์นี่ลูกนี่แหละ
โอ้โห
ใช่ลงไปมันจะมีที่เล่นน้ำให้หนูเล่นน้ำ
เย้
เย้
เย้ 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 เย้
ถึงแล้วคนหลายอยู่พี่น้องวัน เสาร์อาทิตย์นะครับคนเยอะอยู่นะครับ
ใช้เวลาไปประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่า
จะเรียก น้ำมันดูแบบสูงมากเลย จังใส่
แม่แม่ไม่ได้เอาไม่ได้เอาชูชีพมาไหม
เช่าใหม่ก็ได้ด้วย
โอเคช่าง
โอเคครับเดี๋ยวลงกันครับบัดนี้
เย้
ถึงแล้วโอเคครับ
กองภาพอิจฉามาก
นะเรือสปีดโบ๊ท
คือตอนนี้มันไม่ได้ไอ้นี้เลยใช่ไหมเพราะมันเผยเลย
โอ้ยน่ารักเลยรู้สึกว่าหนาวอยู่นะเนี่ย
นี่เรือเกลือยมันลูก มันหนาวอยู่ในรถหนูลงไปข้างล่างหนูจะรู้ว่ามันร้อน
อ๋อมันเป็นไป
มาครับผมฮอดแล้วครับผม หาดคำสมบูรณ์นะครับ ป้าดคนหลายขนาดพี่น้องเสาร์อาทิตย์นะครับเนี่ย นี่คือเสาร์อาทิตย์นะครับ คนเยอะมากนะครับ ได้หมดละใครก็ได้ เอาพูดเราต่ำๆพูดบ่มันฮ้อนนี่ล่ะ ฮ้อนนี่ทางคุณ ฮะ
เล่นด้วย พ่อเล่นด้วยนะ
ฮะ
พ่อต้องเล่นด้วยนะ
เออเขาต้องเล่นด้วย
เออไม่เล่นก็ได้หรอกมั้ง ไอ้อบแก้มก็ได้พยายามเลย ถ่ายถ่ายไว้ สวัสดีครับ นี่คือ อะไรเนี่ย
ไปไหม
สายไหม สายไหมต้องรอดปะ สายไหมต้องรอด
มันไม่รู้จัก
เหรอ อ่ะ
ถ้าหิวข้าวแล้วค่อยสั่งข้าว
ดู เอาดูดิเมนูดูดิ มาดูเมนูอาหารครับมีอะไรบ้าง
เอาน้ำเปล่าหรือเอาโค้ก
นี่ครับเมนูอาหาร
เอาแมงแคงปะครับ ขายแมงแคงเลย
โอ้
แมงแข้ง
ครับผมแมงแคงข้อ
ถุงละจักบาท
มีถุงละห้าสิบกับถุงละร้อยครับ
เอาอยู่บ่
ไม่เป็นไร
เอาไปยังไปปุ่นบ่
จำเจียวกด
เดี๋ยวเอาให้เพิ่นสักอันนึงอาหารสิบบาทพอแล้ว ไปตำบอกเพิ่นบอกให้กินน้ำนะแว่นดอก นี่ครับผมแม่แข้งพี่น้องนี่ ห้าสิบบาท ครับ ดูครับผมครับ ไปดูบรรยากาศพี่น้องนี่ บรรยากาศนะครับมาแม่นอยู่ทะเลพี่น้องนี่คนหลายป่ะครับนี่ครับนี่คือหาดคำสมบูรณ์นะครับผมอ่า อ่าบึงโขงหลงนะครับบางคนเขาเรื่องบึงโขงหลงนะครับผมอยู่ อยู่บึงกาฬนะครับผมบึงกาฬบรรยากาศอย่างนี้เลยครับ อันนี้เป็น
แตงโม
แตงโมนะครับ นี่นะครับผม เหมือนอยู่ทะเลยังไงอย่างนั้นเลยครับผมเดินมาขายเรื่อยๆนะครับผมแล้ว
สบายมากเลย
สบายมากไม่ต้องเดินไปซื้อครับผมอ่า บรรยากาศ ยิ้มหน่อยทางนี้เร็ว เฮ้ สบายมากเลย แต่ห้ามอยู่เพื่อกับ เล่นน้ำพี่น้องว่างนี่ใครเนี่ยมีห่มครับพอดีแดดมันส่องลงเดี๋ยวให้ตะเวนลงจังหน่อยอยากจะพาเด็กน้อยเล่นครับ บรรยากาศ ม่วนกรุ๊บ โอ้ มาแล้วตำปลา อันนี้เขาต้องลาดเหรอลูกลาดเลยลูกลาดเลย
มันยังไม่หิวเหรอ
ยัง ยังไม่หิวก็ยังไม่ลาด ฮะ อ๋อนี่ครับผมมา อันนี้มันเป็นน้ำจิ้มราดนะครับนี่น้ำจิ้มราดยำปลาดุกฟู ตำปลา เร็วลงน้ำกันเลยเด็กๆไปน้อยลงน้ำกันคุณน้อย โอ้โห เย็นมากเย็นมาก ไปกันเลยไปกันเลยลงโอ้โห โดนยาง บ่เห็นยาง
มันเหลือแล้ว
โอ้ เย็นมากครับเย็นมาก
เล่นนี่เล่นเล่นเล่นน้ำ
ฮะ
ไปเล่นน้ำกันเถื่อนไง พ่อเดี๋ยวมันต้องเอา
เออมันก็ต้องขึ้นต่ำๆลูก ลอยไหม อือ ห่วงเล็กอะฮะ เออไปขึ้นสูงดิ ถามว่าวินลอยไหมน่ะไปขึ้นนู่น
ไม่
ฮะ อันนี้อันเล็กหรืออันใหญ่วะเนี่ย
อันกลาง
เอาขึ้นดิเอาไปข้างบนดิ เดี๋ยวให้พี่ดาขึ้นก่อน พี่ดาขึ้นไม่ได้ มันห่วงเล็กกว่าอันเก่าไง ก็นอนลงมาดิ เออบาย แดดก็อยู่นี่แหละอยู่ในร่ม
พ่อเดี๋ยวไปด้วย
เฮ้ เฮ้เฮ้ ทำไมไม่ทำไมไม่นอนเข้า หรือว่าต้องนอนงั้นดิงั้นมันก็นั้นดิ ยี่คนเยอะมากเลยครับผม